นะ แตกพากๆออก บ่ได้กรีดด่วนแล้ว ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ก็ มากรีดยางครับ หลังจากหยุดไป ห้าหกมื้อเจ็ดมื้อแล้วครับบ่ได้กรีดจักเที่ย ฝนก็ตกนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากรีดยาง เดี๋ยวสิพาไป คุยกับคุณแม่วันเพ็ญนะครับ ยามใดเพิ่นสิปิดหน้ายางนะ เดี๋ยวสิพาไปคุยกับเพิ่นครับ กรีดยางอยู่เพิ่น ยามใดสิ ยามใดสิปิดหน้ายางนะเดี๋ยวสิ มาคุยกับเพิ่น ปกติเพิ่นปิดยามใดนะครับแต่ว่ายางก็ยัง ไหลดีอยู่เดะครับ คือบ่ปิดไฟ ปิดไฟกรีดบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี
เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้มากรีดยาง
มื้อใด ยามใดสิปิดหน้ายางครับ
บ่ปิดไปเรื่อยๆ
ถ้า ถ้าใช้หนี้ ธกสหมดพู้นบ่จั่งสิพาลูกปิด
ให้เรื่องหลายครับบ่หยุดบ่ได้
ว่าปกติปิดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดหน้ายางนี่
ปกติปิดแล้ว
ปกติปิดไป
ปิดแล้ว เห็นฝนตกก็เลยกรีดอีก
ปิดเดือนใด
กุมภาแต่เก่า ปีนี้ก็สิปิดอยู่เดือนมีนาก็ปิดแล้ว
เป็นหยังคือปิดเดือนมีนาปีนี้
ปิดหาเที่ยวหาเล่นไปพุ่น
ปิดโดนปานใด
พฤษภาก็เปิดใหม่
โอ้ปิด รอใบมันแก่บ่หรือว่าจั่งใด
รอใบมันแก่เหลี่ยมๆ
เพิ่นว่ารอรอใบมันแก่ก่อนว่าซั้น
พักมา พักมันซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ เป็นหยังคือท่าใบมันแก่
ใบมันเหลี่ยมๆจักเขาพาเฮ็ด
<laughs> โอ้ตอบบ่ได้อั่น ตอบบ่ได้ความรู้อิหยังเลย <laughs> ตอบบ่ให้ความรู้ เอฟ ซี เลย มี เอฟ ซี ถามมาเดะยามใดสิปิด
ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าก็บ่ได้มาดู๋เนาะ
สองสามมื้อมามื้อมันก็มา เขาว่าย้านคร้านเปิดใหม่
แต่ว่านี่ก็ปิดประจำก็ปิดไอ้สิ้นเดือนมีนานะ
ไปมา
มีปีกายปิดไอ้ สิบห้ากุมภาครับ ปิดไปหาเสียงปีกายนี่ ปิดไปหาเสียงสทปกติปิดสิ้นเดือนมีนาเนาะแม่นบ่แม่
อืมเ
สิ้นเดือนมีนาแล้วก็เปิดเปิดยามใดฮะ
พฤษภา
เปิด หนึ่งพฤษภาบ่
อืม
บ่ซั้นก็เก้าพฤษภานะครับ หาลางปีก็สงกรานต์แล้ว
กันแล้วฝนดีกันลงเนาะ
ฝนดีก็ลงมือเลย แล้วแต่สถานการณ์
เรียนฝนดีแต่หัวปี
แต่ปีนี้ฝนตก ห้าหกมื้อแล้ว
ไว้สิบ่ปิด
บ่ปิดบ่ได้ดอกยางมันสิโทรมถ้าบ่ปิดมันมีผลกระทบอยู่เดะ
มาห่างๆเอาสองสามมื้อนะ
นะโอ้ไหลดีอยู่เดะครับ กรีดยามนี้ก็ บ่ค่อยมันคือยามหนาวเนาะ
มันมันงามมันสักข้ามคน
อันนี้ยางสองมีด ยางได้สองมีดครับ เป็นเดือนแล้ว พากันคร้านมากรีด
อืมเครื่องโปรคนนั้น
ออกดีอยู่แต่ว่า บ่มัน อ่ะ จบคลิปให้แหน่แม่
จบคลิปนี่ล่ะเมื่อเก็บขายสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ยามใดล่ะสิได้ขาย <laughs>
เป็นเดือนสองเดือน
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็
มา
ถ่ายมาพอให้คิดฮอดกันแหน่เนาะบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับ เป็นสิบกว่ามื้อแล้ว เพื่อมีผู้คิดฮอดนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้นสุดท้าย
อืม